สวัสดีครับผมสวัสดีแฟนเพจสีคิ้วรวมรถทุกท่านนะครับวันนี้ได้ของดีของสวยของถูกเข้ามาอีกแล้วนะครับผมลูกค้านะคือเจ้าอยู่คันที่อยู่ด้านหลังผมนี่เองนะคือเจ้า Fortuner นะครับ TRD ปี 2016 นะครับผมหรือเจ้า Black Top Sigma 4 นะครับคือรุ่นของมันคันนี้ที่เราได้รับเข้ามานะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมมันนะครับต้องบอกเลยว่าถ้าคันนี้ไม่สวยเราไม่ซื้อแน่นอนนะครับลูกค้าชุดแต่งต่างๆของแต่งต่างๆตัวนี้เป็นตัวของโรงงานเลยสำหรับเจ้า TRD คันนี้นะครับบอกได้เลยว่าสวยจริงๆนะครับผม กับราคาที่เราได้มาขายวันนี้นะครับล้านกว่าบาทแค่นั้นเองนะครับจากป้ายแดง1.8 ล้านเลยนะครับคันนี้ลูกค้าใครที่กำลังมองหาคันนี้เดี๋ยวมาติดตามกันเลยนะครับผมรับนะครับเจ้า Fortuner TRD ปี 2016 คันนี้นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์ 2.8 4 Win นะครับจากโรงงานนะครับด้านหน้านะครับตัวไฟกระจังหน้านะครับเริ่มที่กระจังหน้ากันก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นสีดำโลโก้ TRD ของเขาด้านล่างนะครับผมชุดสเกิร์ตนะครับจะมีไฟ daylight เข้ามาให้อีกนะครับลูกค้าชุดแต่งตัวนี้รอบคันจากตัวของโรงงานเลยนะครับตัวไฟ โปรเจคเตอร์แบบ LED นะครับมีไฟ Daytime Running Light อยู่ในโคมนะครับและก็มีไฟสปอตไลท์นะครับตัวด้านล่างนะครับตัวนี้มาจากโรงงานเลยนะครับต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับเจ้าหน้าหล่อคันนี้นะครับลูกค้าสำหรับตัวล้อนะครับผมตัวนี้เป็นล้อขอบ 20 จากโรงงานเป็นตัวพิเศษของเขานะครับจะเป็นแม็กลมดำนะครับโลโก้ TRD นะครับตัวยางนะครับตัวนี้ ไม่ใช่ยางเดิมของเขาเจ้าของเก่าเปลี่ยนออกมาให้เป็นปี 2019 ใช้ได้อีกยาวๆแน่นอนนะครับลูกค้า นะครับชุดแต่งต่างๆนะครับเจ้านี้เจ้า Black Top นี่สำหรับ ชื่อของมันรุ่นของมันเนี่ย พิเศษกว่ารุ่นของรุ่นอื่นก็คือนะครับหลังคานะครับจะเป็นสีดำนะครับ จากโรงงานเลยนะครับผม wrap สติกเกอร์สีดำมาจากตัวโรงงานนะครับชุดแต่งมือจับต่างๆนะครับ กันศาสตร์นะครับผมตัวนี้ก็เป็นของแต่งจากศูนย์อยู่แล้วนะครับเป็นของแท้นะครับลูกค้าใครที่กำลังมองหาเจ้า Fortuner TRD นะครับอยู่ต้องการเป็นเจ้าของนะครับคันนี้เป็นตัวเลือกที่สวยดีบอกได้เลยเรารับประกันให้นะครับผมลูกค้า ภายในห้องเครื่องกันเลยนะครับลูกค้าบอกได้เลยว่าสวยมากๆสวยสดงดงามนะครับจากเจ้าของเดิมเนี่ย ไม่มีรอยถอดรอยแกะอะไรเลยและไม่มีอุบัติเหตุใดๆแน่นอนนะครับผมนะครับตัวเพจนะครับ ปี 2016 นะครับโมเดลของเขาบอกรุ่นบอกโมเดลนะครับหัวน็อตต่างๆของฝากระโปรงรอยซีลนะครับต่างๆไม่มีขยับนะครับลูกค้าสวยจริงๆนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับของเดิมนะครับผมดูได้เลยนะครับสำหรับ Fortuner นี่จะมี LR บอกนะครับตัวหนังสือนะครับผมให้สังเกตดูนะครับลูกค้านะครับ รอยเม็ดอาร์คไล่มาตั้งแต่ตัวคันหน้านะครับไล่มานะครับผมลูกค้าให้สังเกตดูนะครับผมสี mark ต่างๆนะครับยังตรง ไม่ว่าจะอยู่ตามท่อน้ำท่ออะไรนะครับลูกค้าตัวระบบเบรก ABS มีมาให้ครบนะครับตัวเครื่องยนต์เป็น 2,800 ซีซีนะครับ177 แรงม้านะครับให้แรงม้ามาถึง 177 แรงม้านะครับลูกค้า บอกได้เลยว่าใครที่กำลังมองหาอยู่เนี่ยคุ้มสุดๆนะครับสำหรับเจ้า Fortuner คันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในถูกตกแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับผม มาดูตะเข็บด้านในกันบ้างนะครับลูกค้าเม็ดอาร์คนะครับรอยซีลของเม็ดอาร์คนะครับยังคงเป็นของเดิมทั้งหมดนะครับลูกค้า นะครับ ดูได้นะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วตัดสินใจซื้อนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเรารับประกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตนะครับผม ด้านหัวน็อตของประตูก็ไม่มีรอยแกะนะครับสติกเกอร์ที่ติดมาจากศูนย์ก็ยังอยู่ครบนะครับลูกค้า อันนี้เป็นตัวด้านในนะครับแล้วก็ตามแผงประตูนะครับลูกค้าให้สังเกตดูได้นะครับเม็ดอาร์คนะครับยังคงชัดเจนนะครับลูกค้า ชัดเจนรอยซีลของประตูนะครับ ไม่มีรอยดัดแปลงหรือว่าทำมาขึ้นมาใหม่นะครับตัวนี้ โอ้โหบอกได้เลยว่าใครที่กำลังมองหาเนี่ย เขาเป็นรถที่สุดยอดอยู่แล้วนะครับสำหรับ Fortuner เป็นรถที่ขายดีอันดับหนึ่งอยู่แล้วสำหรับ PPV นะครับตลาดบ้านเรา <coughs> มาที่ด้านหลังของเขานะครับตัวสปอยเลอร์ก็จะเป็นสีดำนะครับเข้ากันกับหลังคาด้านบนนะครับตัวนี้ฝาท้ายหลังนะครับผม เปิดแบบระบบไฟฟ้านะครับลูกค้าจะเปิดที่ นี่รีโมทของเขากดแช่เข้าไปนะครับผมฝาท้ายหลังของเขาก็จะเปิด นะครับระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับตัวนี้ เปิดด้วยมือก็ได้จะมีที่กดด้านล่างนะครับมาเข้ามาดูใกล้ๆตากล้องครับดูครับสติกเกอร์ความเดิมของเขานะครับให้สังเกตความเดิมของเขานี่นะครับไม่มีรอย ทำใหม่นะครับหัวน็อตไม่มีรอยขันนะครับต่างๆไล่ขึ้นมานะครับ ให้สังเกตดูเวลาไปดูรถตัวใหญ่นี่ดูยิ่งรถเดิมยิ่งดูง่ายครับลูกค้าผมบอกเลยนะครับหัวน็อตต่างๆไม่มีรอยขยับนะครับด้านบน ของตัวยึดฝาท้ายนะครับตัวนี้ นะ เบาะภายในเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกรอบนะครับเบาะตัวนี้อันนี้เวลาปิดนะครับลูกค้า ปิดก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดยังใช้ได้ครบถ้วนนะครับต่างๆอุปกรณ์ต่างๆกุญแจนะครับ มาดูกันด้านล่างกันบ้างนะครับตัวนี้นะครับผมถูกเสริมเข้ามาอีกกันสะบัดที่ลูกค้าเจ้าของเก่าเขาใส่เสริมเข้ามานะครับระบบเบรกนะครับดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับตัวโช้คเป็นโช้คสปริงทั้ง4ตัวนะครับความนุ่มนิ่มไม่ต้องพูดถึงนะครับลูกค้า ตัวนี้ ระบบใหม่ทั้งหมดเสริมมาให้ทุกอย่างนะครับลูกค้า บอกได้เลยว่าใครได้ไปคุ้มจริงๆสำหรับเจ้า Fortuner คันนี้นะครับ มาที่ห้องโดยสารของเจ้านี้เอกลักษณ์ของเขานะครับผมก็ลุยๆแล้วภายในจะเป็นต้องเป็นโทนสีแดงนะครับลูกค้าตัวเบาะนะครับ ของคนขับนะครับตัวนี้จะเป็นปรับไฟฟ้านะครับทั้ง4ด้านนะครับลูกค้าความสะดวกสบายนะครับตัวนี้ระบบกุญแจ push start นะครับผมตัวนี้ปุ่มสตาร์ท แล้วระบบที่ฟังก์ชันที่พวงมาลัยมีมาให้ครบนะครับและเลขไมล์นะครับของเจ้าคันนี้ผ่านการใช้งานมาอยู่ที่ 102,000 กว่าโลนะครับลูกค้าไม่มากไม่น้อยนะครับสำหรับรถปี 2016 เจ้าของเดียวนะครับเราการันตีว่าเจ้าของเดียวภายในยังคงสะอาดและสวยงามบอดี้ต่างๆใช้งานได้ทุกจุดทุกตัวไม่มีขาดไม่มีฉีกไม่มีแตกร้าวนะครับผม ตัวภายในของเขานะครับที่บอกว่าเอกลักษณ์ก็คือเจ้า TRD มันจะเป็นสีแดงนะครับผมระบบนะครับความปลอดภัยต่างๆนะครับตัวนี้ถุงลมทั้งหมด8ลูกนะครับออปชั่นมาเต็มนะครับผม คอนโซลต่างๆเขาจะเป็นสีดำนะครับตัวนี้จะเป็นโลโก้ TRD นะครับบ่งบอกมาหน้าจอสัมผัส 7 นิ้วระบบ นำทาง Navigator ต่างๆเชื่อมต่อเข้าโทรศัพท์ได้หมดนะครับเชื่อมต่อ cruise control นะครับ ลืมพูดอีกอย่างนะครับตัวนี้ Paddle Shift ภาษาบ้านเราเกียร์มือก็แล้วกันเล่นได้อีกที่พวงมาลัยนะครับผมตัวนี้โอ้โหสะดวกสบายสุดๆนะครับระบบต่างๆ cruise control มีมาให้ ระบบเครื่องเสียงนะครับระบบ JBD นะครับ ไม่ใช่ JBD JBL นะครับโอ้โหพูดผิดขออภัยนะครับเพราะว่าเป็นคันแรกที่มารีวิวนะครับนี่ครับช่องเสียบต่างๆนะครับระบบการลื่นของเขามีไหมครบที่ชาร์จแบตต่างๆนะครับระบบแอร์ดิจิตอล เราจะถูกตกแต่งนะครับ อันนี้เกียร์ 4 จะอยู่ตรงนี้นะครับลูกค้าขับ2ขับ4สามารถเข้าได้นะครับตัวนี้เนาะ มี Kevlar นะครับผมไล่ Kevlar เข้ามาอีกนะครับตกแต่งนะครับระบบโหมด Eco Mode นะครับ Power Mode นะครับระบบประหยัดน้ำมันและระบบเร่งความเร็วมีให้หมดเก๊ะตรงกลางนะครับผมจะอยู่ตรงเก๊ะตรงกลางนะครับ ออปชั่นต่างๆมาเต็มถุงลมนิรภัย8ลูกระบบเบรก ABS นะครับภายใน เอกลักษณ์สีแดงเบาะหนังเย็บด้วยด้ายแดงนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วตัวด้ายแดงสีแดงนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นด้ายสีแดงนะครับผมภายในต่างๆนะครับบอกได้เลยว่าเบาะ3แถว7ที่นั่งนะครับ PPV ครอบครัวใหญ่ไปได้ไกลนะครับผมแล้วก็จะมี ระบบที่ชาร์จแบตให้ข้างหลังอีกนะครับ12 โวลต์ตัวนี้ ด้านบนนะครับ ตัวด้านบนก็จะเป็นแอร์ลาวนะครับผมตัวนี้มาครบออปชั่นเต็มเบาะไม่มีขาดภายเบาะด้านหลังแทบว่าจะไม่มีการใช้งานก็ว่าได้นะครับลูกค้าไม่มีรอย โอ้โหผ่านการใช้งานมาแสนกว่าโลเนี่ยเบาะตัวเบาะไม่มี ร้าวไม่มีแตกไม่มีขาดเลยนะครับใครที่กำลังมองหานะครับบอกได้เลยค่างวดนะครับก็อยู่ประมาณ 20,000 ต้นๆนะครับแต่ดอกเบี้ยเราบอกได้เลยว่าไม่หนีป้ายแดงแน่นอนนะครับใครที่บอกว่ารถมือสอง ดอกเบี้ยจะแพงนี่เราบอกได้เริ่มต้นที่ 2.79 ถ้าลูกค้ารถประมาณ 4 หรือ 5 ปีนะครับแพงสุด 4 บาทนะครับลูกค้าบอกได้เลย 4 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับเจ้า Fortuner คันนี้สำหรับดอกเบี้ยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจเจ้า Fortuner TRD คันนี้นะครับราคาผมอยู่ที่เปิดไว้ที่นะครับ 1,290,000 บาทตัวรถสามารถจัดได้เต็มนะครับค่างวดอยู่ประมาณ 23,000 กว่าบาทนะครับลูกค้านะครับอย่างที่บอกนะครับตัวรถสามารถจัดได้เต็มและดอกเบี้ยของเรานะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะครับ ใครสนใจนะครับสามารถ add ลิงก์ไลน์หรือติดต่อเบอร์โทรที่ผมลงไว้ให้ได้เลยนะครับหากอยากชมรถตัวจริง หรือทดลองขับเต็นท์ของเราอยู่ที่อำเภอสีคิ้วนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจร้านของเราด้วยขายรถมือ2นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ขายรถมือ2สีคิ้วรถเช่นกันนะครับลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจคลิปต่อไปจะเป็นคันไหนลูกค้าจะได้ไม่พลาดกดติดตามไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับเจ้า Fortuner คันหล่อคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ